สวัสดีค่ะเด็กๆและก็ผู้ปกครองทุกท่านมาเจอกันนะคะในหน่วยที่มีชื่อว่า บ้านเรือนเคียงกันค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมารู้จักกับครูประจำชั้นกันนะคะเด็กๆว่ามีใครบ้าง ระดับชั้นเตรียมปฐมวัยคุณครูออมค่ะ อีกท่านนะคะคุณครูนิวค่ะ ระดับชั้นประถมวัยคุณครูปิ๋มค่ะเด็กๆ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะคุณครูก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มท่องกันเลยนะคะเด็กๆบ้านเรือนเคียงกัน ทุกวันพร้อมหน้า รู้จักกันมา เพราะบ้านใกล้กัน เพื่อนบ้านแสนดี มีน้ำใจแบ่งปัน อบอุ่นใจพัน ช่วยเหลือกันทุกครา เด็กๆอย่าลืมท่องตามคุณครูด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูสาระที่ควรรู้ในหน่วยบ้านเรือนเคียงกันกันบ้างนะคะเด็กๆ หนึ่ง ความหมายของเพื่อนบ้าน สอง การปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้าน สาม การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สี่ การร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้าน และก็ห้า การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะเด็กๆต่อไปนะคะเรามาดูความหมายของเพื่อนบ้านกันบ้างนะคะเด็กๆเพื่อนบ้านนะคะนั่นก็คือบุคคลที่อาศัยอยู่ใกล้ๆกับบ้านของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีนะคะชื่อที่เรียกแตกต่างกันออกไปค่ะ เด็กๆรู้จักชื่อของเพื่อนบ้านหรือเปล่าคะ เก่งจังเลยค่ะ นอกจากเรานะคะจะรู้จักชื่อของเพื่อนบ้านแล้วเราต้องรู้จักการปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านด้วยนะคะว่าเราเนี่ยควรปฏิบัติตนอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ การปฏิบัติตนที่ดีต่อเพื่อนบ้านนะคะเริ่มจากการเป็นมิตรภาพที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส เมื่อเจอกันค่ะ ถ้าเกิดเด็กๆนะคะอายุนะคะน้อยกว่าเพื่อนบ้านเมื่อเด็กๆเจอเพื่อนบ้านนะคะเด็กๆต้องยกมือไหว้แล้วก็ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราต้องเป็นหูเป็นตาให้กับเพื่อนบ้านของเราค่ะ เมื่อเพื่อนบ้านไม่อยู่บ้านนะคะ เราต้องช่วยสอดส่องดูแลความปลอดภัย ซึ่งกันและกันค่ะเด็กๆ เกรงอกเกรงใจกับเพื่อนบ้านนะคะ เด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามนะคะ ไม่จอดรถนะคะล้ำไปหน้าบ้านของเพื่อนบ้าน ไม่ปลูกต้นไม้นะคะ ล้ำไปเขตของเพื่อนบ้าน และก็ไม่ส่งเสียงดัง ไม่เปิดเพลงเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้านค่ะเด็กๆ ก็มีความจริงใจ มีความซื่อสัตย์ ไม่พูดโกหกนะคะเด็กๆ แล้วก็ไม่ลักนะคะขโมยของเพื่อนบ้านค่ะ เรานะคะควรมีความรัก ความสามัคคี มีน้ำใจ รักและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะเด็กๆถ้าเราเนี่ยปฏิบัติตนนะคะ ต่อเพื่อนบ้านนะคะ เป็นอย่างดี ก็จะทำให้เรานี่แหละมีมิตรภาพนะคะที่ดีกลับมาเช่นกันค่ะ และเราก็จะอยู่ร่วมกันนะคะ อย่างมีความสุขค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะก็ไปเจอกับคุณครูออมนะคะ ในเรื่องของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะเด็กๆ
การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีอะไรกันบ้างเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆต้องมีน้ำใจต่อเพื่อนบ้านนะคะ เช่น เมื่อเด็กๆมีของเล่น เด็กๆก็ต้องรู้จักแบ่งปันให้เพื่อนๆของเราเล่นด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเรามีอาหารผักผลไม้ เด็กๆก็สามารถนำมาแบ่งให้เพื่อนบ้านเราได้นะคะ หรือว่าช่วยผู้อื่นถือของ หรือเจอคนชราผู้สูงอายุกำลังเดินข้ามถนน เด็กๆก็สามารถช่วยเหลือได้นะคะ สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ต่อไปการร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้านของเรานะคะ เช่นทำกิจกรรมเล่นกับเพื่อนๆนะคะนะคะ หรือว่าเด็กๆร่วมกันทำอาหารรับประทานด้วยกัน กับเพื่อนบ้านของเรา หรือว่าเราจะช่วยจัดงานสังสรรค์ด้วยกันกับเพื่อนบ้าน หรืออีกอย่างก็คือช่วยกันทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์นะคะ เช่นเด็กๆชวนเพื่อนๆช่วยกันเก็บขยะบริเวณบ้านหรือว่าสถานที่ชุมชนในหมู่บ้านของเรา สิ่งเหล่านี้ก็เป็นการร่วมกันทำกิจกรรมกับเพื่อนบ้านของเรานะคะ เด็กๆอย่าลืมนำไปปฏิบัติใช้กันนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ในหัวข้อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขจากคุณครูนิวกันนะคะ
ต่อไปนะคะเด็กๆ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เรามาดูกันนะคะ ว่าการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมีอะไรกันบ้าง หนึ่ง ทักทายเมื่อเจอกัน สอง รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สาม รู้จักให้อภัยกัน สี่ เคารพกฎกติกาซึ่งกันและกัน ห้า ช่วยกันรักษาความสะอาดทั้งของตนเองและของส่วนรวม ถ้าเด็กๆทำได้อย่างที่คุณครูพูด เด็กๆก็จะอยู่รวมกัน กับเพื่อนบ้านได้อย่างมีความสุขนะคะเด็กๆ
ต่อไปนะคะก็เป็นใบงานในหน่วยของบ้านเรือนเคียงกันนะคะ ระดับชั้นเตรียมปฐมวัยระบายสีภาพบ้าน แล้วก็ โยงเส้นจับคู่ภาพเหมือนนะคะเด็กๆระดับชั้นประถมวัยระบายสีภาพเพื่อนบ้าน และก็ระบายสีภาพสิ่งที่เด็กๆควรปฏิบัติเมื่อไปเล่นกับเพื่อนบ้านค่ะ ทำมาส่งคุณครูด้วยนะคะเด็กๆในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะเด็กๆทางคุณครูทุกท่านมีความห่วงใย ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ ต้องสวมแมสนะคะเด็กๆ แล้วก็หมั่นล้างมือนะคะกับแอลกอฮอล์เป็นประจำนะคะ เพื่อช่วยป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะเด็กๆก่อนจะจบหน่วย บ้านเรือนเคียงกันนะคะคุณครูก็มีเพลงสนุกๆและก็นิทานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ คุณครูหวังว่า หน่วยบ้านเรือนเคียงกันนะคะคงจะเป็นประโยชน์กับเด็กๆเพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ